สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับ วันนี้มาดึกหน่อย มาช่วงค่ำนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ คงไม่พ้นเรื่องราวของพอพ็อกบานะครับ เมื่อกี้ผมทำข่าวสโมสรเรอัลมาดริดไปนะครับ เรื่องราวของพ็อกบาเนี่ยยังคงมีความเชื่อมโยงกับสโมสรเรอัลมาดริดอยู่นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ Manchester United นะครับให้คำยืนยัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักแน่นนะครับ ผมชอบคำนี้มากเลย หนักแน่นนะครับ ก็คือต้องการใช้งานพ็อกบาให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็สถานการณ์ของพอพ็อกบาตอนนี้ก็คือเขาพร้อมที่จะมาจับคู่กับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ แล้วก็โซชาเองเนี่ยยอมรับนะครับว่าการที่พ็อกบาเล่นกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับพรีเมียร์ลีกจะกลับมากันในช่วงวันที่ แปด มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ เราแค่รอตารางการแข่งขันอย่างเป็นทางการแค่นั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องราวของแมนยูในวันนี้นะครับ ชุดแข่งใหม่นะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ออกมาแล้วนะครับ เชื่อว่าแฟนแมนยูเนี่ยคงจะได้เห็นกันบ้างแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องราวของอิกาโลนะครับ ยังไม่จบนะครับ อิกาโลอยากให้แมนยูเนี่ยช่วย ยืดสัญญายืมตัวหน่อยนะครับ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยเรื่องราวของพ็อกบา เรื่องราวของอิกาโลนะครับ ยังคาราคาซังอยู่นะครับ ซึ่งมันมีโอกาสที่จะจบได้เหมือนกันนะครับ เรื่องราวของใครอีกหลายๆคนในข่าวรอติดตามกันนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับ ช่วงค่ำกันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวชุดแข่งใหม่ครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไม่ใช่คำว่ารั่วไหลละ ยังไงก็ต้องขายเนาะ ยังไงก็ต้องเห็นนะครับ ก็เป็นชุดที่ไนกี้แต่งนะครับ มีสีสันลายจุดสีเหลืองนะครับ แล้วก็ เออ ผมมองสำหรับผมนะ ผมว่าเป็นชุดที่สวยนะครับ ชุด Manchester United ชุดแข่งใหม่เนี่ย เชื่อว่าแฟนแมนยูจะถูกใจ แต่เจอไอ้ตัวสีที่เป็นขาวดำเนี่ย ก็นึกภาพดูเนาะ ถ้าใส่ลงสนามจะเป็นยังไงนะครับ ผมว่าสีแดงเนี่ยเหมาะแล้วนะครับ เจอขาวดำตัวนี้ไปเนี่ย เออ เอาค่อยว่ากันไปนะครับ ชอบไม่ชอบ เดี๋ยวก็รอซื้อกันนะครับ ก็ตามนี้นะครับ นี่คือเสื้อแข่งใหม่นะครับ นึกแล้วถ้าขาวดำชุดนี้นะ พ็อกบาใส่จะเป็นยังไง ผมว่าถ้าใส่แล้วต้องเต้นแน่นอน ชัดเจนตามนี้นะครับ สำหรับเรื่องราวชุดแข่งใหม่ของ Manchester United นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่แม็กควายกันนะครับ วันนี้เราต้องแสดงความยินดีกับแฮร์รี่แม็กควายนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ลืมพูดเปิดประเด็นไปเลยเนาะ เอาเป็นว่าขอแสดงความยินดีกับแฮร์รี่แม็กควายนะครับ วันนี้เขาได้ลูกสาวคนที่สองเรียบร้อยนะครับ ก็แม็กควายเนี่ยมีเรื่องราวของเขาอยู่นะครับ แต่ผมคงจะไม่ไปยุ่งเรื่องเขาละนะครับ ก็เรื่องราวของแม็กควายก็คือวันนี้เนี่ยแม็กควายนะครับไปเปอร์โรสแม็กควายนะครับ ได้ให้กำเนิดอ่าลูกนะครับ ก็จริงๆอ่ะลูกสาวคนที่สองชื่อไปเปอร์โรสแม็กควายนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ พูดผิดนะครับ แล้วก็ ตาม ภรรยาของเขาคนนี้ชื่อว่าเฟิร์นฮอว์กินนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมีเรื่องราวที่มาที่ไปนะครับก็ไม่อยากเล่านะครับเอาเป็นว่าขอแสดงความยินดีกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้ลูกสาวคนที่สองเรียบร้อยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพอพ็อกบากันนะครับพ็อกบานี่ผมจะพูดทีละประเด็นแล้วกันนะครับประเด็นที่หนึ่งเป็นเรื่องของแกรี่นีวิลนะครับแกรี่นีวิลนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับก็คือสกายสปอร์ตนั่นแหละนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับคุณสมบัติของพอพ็อกบาเนี่ยเขาสามารถคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็ตาม พ็อกบาเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นยอดนักเตะระดับโลกทุกอย่างนะครับเขาควรที่จะอยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จด้วยเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จแล้วเขาจะได้รางวัลบัลลงดอร์กับสโมสรแห่งนี้นะครับก็มันเหมือนกับว่าคือพ็อกบาเนี่ยมีดีอยู่แล้วแมนยูเนี่ยมีดีอยู่ในมืออยู่แล้วมีของดีอยู่แล้วไม่ควรที่จะขายไปนั่นเองนะครับส่วนหนึ่งที่แกรี่นีวิลเสริมก็คือเราก็ควรประนีประนอมกันนะนะครับคือพ็อกบาเองเนี่ยก็แรงเนาะโซชาอาจจะแรงเงียบๆเอามาบวกกันละหารสองดีกว่าคือแชร์กันนะว่าจะประนีประนอมกันยังไงนะครับแล้วท้ายสุดเนี่ยคนที่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับผลงานได้ผลงานที่ดีก็ได้แฟนบอลที่ดีเหมือนกันได้แฟนบอลที่ดีก็จะได้รายได้ที่ดีซึ่งดีอยู่แล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของพอพ็อกบาที่เป็นความคิดเห็นของแกรี่นีวิลนะครับส่วนส่วนรายละเอียดเชิงลึกต่างๆนี่ผมจะไม่พูดถึงละเอาสรุปว่าพ็อกบาสามารถ ประสบความสำเร็จแล้วก็คว้าบัลลงดอร์กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ชัดเจนตามนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของพ็อกบาเรื่องแรกนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพอพ็อกบาเรื่องที่สองกันนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของความฝันนะครับคือซีดีซีดานเนี่ยผมยังย้ำชัดนะครับเมื่อกี้ทำข่าวมาดริดไปเนี่ยแปลนะครับซีดานย้ำชัดเลยว่าเขาจะดึงพอพ็อกบาไปอยู่กับมาดริดให้ได้นะครับได้บอกกับเปเรสไปแล้วด้วยเช่นกันนะครับความฝันของพ็อกบาก็คือมันอยู่เหนือค่าจ้างที่ได้รับอยู่นะครับสิ่งหนึ่งที่เขาพูดถึงในตอนนี้เองก็คือการได้รับเกียรติไปเล่นให้กับสโมสรเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้นะครับแต่คู่แข่งสำคัญเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะเรอัลมาดริดอย่างเดียวยังมีสโมสรยูเวนตุสและปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยที่สนใจแต่ตัวพ็อกบาเองเนี่ยสนใจมาดริดมากที่สุดนะครับ นักเตะวัยยี่สิบเจ็ดปีคนนี้นะครับรับค่าเหนื่อยกับแมนยูในวันนี้ ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับคนละเรื่องกับเบลกับอเล็กซิสเลยนะครับ น้อยกว่านะความหมายฮะก็คือจริงๆนะครับตามคือตามรายงานจาก Daily Mail ในวันนี้เนี่ยการที่มาดริดจะคว้าพ็อกบาไปได้เนี่ยหนึ่งก็คือยากตรงที่ว่า คือแมนยูไม่ยอมขายอ่ะคือไม่อยากจะขายพ็อกบาไปแต่ว่ามันอยู่ที่นักเตะขอย้ายนะมันคนละกรณีการแต่การที่นักเตะขอย้ายกับสโมสรที่เขาอยู่อ่ะมันเหมือนกับการแตกหักซึ่งพ็อกบาจะไม่เลือกวิธีนี้ถ้าไม่จำเป็นนะครับแล้วตอนนี้มีการพูดถึงอีกนะครับผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของอ่ายูเวนตุสนะครับก็มีกลวิธีหลากหลายมากๆเลยที่จะยื่นข้อเสนอให้แมนยูพิจารณานะครับก็ดีลที่ผมนำเสนอข่าวไปนั่นแหละนะครับยูเวนตุสกำลังทำทุกวิถีทางในส่วนของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ย อะไรก็ไม่เท่ากับเงินนะครับเงินที่พ็อกบาจะได้จากปารีสนั้นเนี่ยอย่างเอ็มบัปเป้หกแสนห้าหมื่นปอนด์ต่อสัปดาห์สัญญาใหม่อ่ะพ็อกบาได้ สองแสนเก้าหมื่น อ่ะถ้าพ็อกบาไปอยู่นู่นจริงๆนะครับผมเชื่อว่าแตะ เจ็ดแสน ใครก็เอานะครับแต่ว่าเลือกเงินหรือความสำเร็จเนี่ยอยู่ที่พ็อกบาเลยชัดเจนตามนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของความฝันที่จะไปเล่นให้กับมาดริดของพอพ็อกบานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอ็ดวินฟันเดอร์ซานะครับวันนี้ได้พูดออกมาพูดถึงหลุยส์ฟาเกลนะครับฟาเกลอดีตโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้าคนชอบก็จะพูดในเรื่องที่ดีแต่คนที่ไม่ชอบเนี่ยเละนะครับบอกตรงๆเลยวันนี้ ตัวของเอ็ดวินฟันเดอร์ซาเนี่ยพูดแบบดีนะครับว่าเขายังคงสำนึกบุญคุณของเอ็ดวินฟันเดอร์ซานะครับฟันเดอร์ซาวัยสิบเก้าปีสูงหกฟุตหกนิ้วนะครับตอนนั้นอยู่กับสโมสร ออยู่ในเมืองอยู่ในเมืองที่ชื่อว่านอร์วิกนะครับเป็นเมืองในฮอลแลนด์นั่นแหละนะครับแล้วก็น่าจะเป็นทีมฟุตบอลด้วยนะครับในสื่อไม่ได้บอกว่าเป็นทีมแต่เป็นเมืองนะครับ ในเวลานั้นเองเนี่ยฟาเกาเนี่ยเป็นโค้ชของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับมองเห็นว่า ตัวของ อาแจ็กซ์เนี่ยควรจะใช้ผู้รักษาประตูรูปร่างใหญ่เขาก็เลยเลือกฟันเดอร์ซานะครับแล้วฟันเดอร์ซาก็สามารถแจ้งเกิด ตอนในยุคนั้นเนี่ยฟาเกาเนี่ย ใช้คำว่าทดลองใช้ด้วยนะ เอาเอ็ดวินฟันเดอร์ซามาทดลองใช้แล้วปรากฏว่ามัน work นะครับซึ่งมันก็เป็นเขาเรียกว่าไงดวงคนนะครับมันจะถูกชะตากันนะครับซึ่งเอ็ดวินฟันเดอร์ซาเนี่ยก็ยังคงสำนึกบุญคุณนะครับนักเตะคนไหนสำนึกบุญคุณโค้ชหรือครูที่เขาให้สอนมาเนี่ยคนนั้นเจริญอยู่แล้วนะครับนี่คือหนึ่งตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จอย่างเอ็ดวินฟันเดอร์ซานะครับปัจจุบันนี้ฟันเดอร์ซาเนี่ยอายุ สี่สิบเก้า ปีนะครับประสบความสำเร็จทุกอย่างมากมายประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนั่นเองนะครับแล้วตอนนี้เองก็ก็ทุกอย่างครับมันลงตัวละนะครับเนี่ยเกิดมาครั้งนึงเนี่ยได้ทุกอย่างละก็โอเคยินดีด้วยสำหรับเอ็ดวินฟันเดอร์ซานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาการเสริมทัพของ Manchester United นะครับวันนี้โทมัสมูเนียเนี่ยก็จะเป็นฟรีเอเจนต์ในช่วงของซัมเมอร์นี้ครับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับจะปล่อยโทมัสมูเนียนะครับวัย ยี่สิบแปด ปีเป็นฟรีเอเจนต์ในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับสโมสรที่เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวโทมัสมูเนียไปก็คือสโมสรสเปอร์นะครับโชเซ่มูรินโญ่นะครับต้องการดึงโทมัสมูเนียไปร่วมทีมนะครับแต่ที่ผมนำเสนอในข่าวแมนยูเพราะว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามามีส่วนร่วมในการดึงโทมัสมูเนียมาเสริมทัพในซัมเมอร์นี้นะครับก็ไม่ใช่เฉพาะสเปอร์แล้วครับเจอแมนยูแน่นอนนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังนะครับอย่างโมฮัมเหม็ดซาลิซูนะครับโมฮัมเหม็ดซาลิซูเนี่ยพอแรกผมอ่านข่าวผมลืมเนาะ เขาคือใครนะครับเขาเป็นนักเตะของสโมสรเรียลบาโยริดนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรหนักไป สิบสอง กิโลกรัมนะครับสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบเจ็ด เล่นตำแหน่งกองหลังให้เรียลบาโยริดนะครับนักเตะคนนี้เนี่ยเอาตรงๆเลยนะครับโซชาชอบมากเลยกับนักเตะดาวรุ่งนะครับตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น นะครับว่าซาลิซูเนี่ยพร้อมแล้วที่จะย้ายมาอยู่กับ Manchester United นะครับ ทีนี้พอพูดคำว่าพร้อมแล้วปั๊บต้องตามด้วยค่าตัวต่อนะครับในนี้ไม่เปิดเผยค่าตัวว่าจะย้ายมาในราคาที่เท่าไหร่นะครับก็ต้องรอเจรจากันอีกครั้งนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเปาโลดิบาล่านะครับวันนี้พูดถึงพอพ็อกบากันอีกรอบนะครับจะกล่อมกันขนาดไหนก็ตามนะครับเปาโลดิบาล่านะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าเขายินดีที่จะร่วมงานกับพอพ็อกบาอีกครั้งถ้ายูเวนตุสสามารถดึงพอพ็อกบาได้นะครับคือตัวของ ดิบาล่าเปิดเผยนะครับในฤดูกาลนู้นนะที่ประสบความสำเร็จการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับแล้วก็ในปีที่สามารถคว้าแชมป์อะไร แชมป์ของลีกอิตาลีอ่ะกัลโช่ซีเรียอานะครับในปีนั้นเองเนี่ย อ่าสกูเดโตเออเนี่ยผมเรียกไม่ถูกเนาะสกูเดโตแล้วก็ซุปเปอร์โคปาอิตาเลียนานะครับแล้วก็โคปาอิตาเลียนะครับคว้าสามแชมป์เลยในปีนั้นเนี่ยพ็อกบายิ่งใหญ่จริงๆ เปาโลดิบาล่าหวังว่าจะได้มีโอกาสฉลองแชมป์อย่างนั้นกับพ็อกบาอีกครั้งนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอิกาโลกันนะครับเรื่องราวของอิกาโลในวันนี้น่าสนใจตรงที่ว่าอ่าอิกาโลนะครับอยากจะให้ Manchester United นะครับยื่นยื่นขอยืมตัวก่อนเลยนะครับก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับเพราะสัญญาหมดแค่นั้นนะครับคือจริงๆแล้วสโมสรเซี่ยงไฮ้ซินหัวเนี่ย ลีกเขาอ่ะก็ยังคงที่จะต้องดำเนินการต่อนะครับแต่อิกาโลต้องกลับเอาตรงๆเนาะแล้วก็ เวลานี้ยังมีเวลา ยังพอมีเวลายื่นล่วงหน้าเลยนะครับขอต่อไปถึงกรกฎาคมนู่นอิกาโลก็จะสามารถเล่นให้กับ Manchester United จนจบฤดูกาลได้นะครับอันนี้ก็เป็นความหวังของอิกาโลที่อยากให้แมนยูทำอย่างนั้นแต่ตอนนี้แมนยูนิ่งเฉยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพนักเตะดาวรุ่งนะครับก็เป็นมัชจูราโดนะครับเอ๊ะผมผมเคยทำข่าวไปแล้วเนาะ อ่ะอีกหน่อยอีกรอบแล้วกันนะครับจูราโดวัยสิบหกปีนะครับเป็นนักเตะฝึกหัดของสโมสรบาร์เซโลนานะครับตอนนี้เองเนี่ยมีมูลค่า หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ถ้าแมนยูจะเซ็นสัญญานะครับแล้วก็มีโอกาสได้ด้วยนะ เออเนี่ยผมอยากจะให้สโมสร official อย่างเป็นทางการดีกว่าสำหรับดีลของมัชจูราโดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ ห้าสิบ นักเตะนะครับที่เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงระดับโลกนะครับมี ห้าสิบ คนนะครับอันดับหนึ่งของโลกนะครับที่แบบว่าเป็นแบบชื่อว่าไรยานเคอร์คีนะครับคนที่สองเนี่ยเอลดูอาโดคาวานิงกาเออเนี้ยมาดริดจะเอานะครับคนที่สามนี่คือเมสันกินวูดนะครับที่เป็นเป็นของนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและแมนยูเองก็มีหลายคนนะครับก็ใครอีกบ้างเนี่ยโหห้าสิบคนคงไม่อ่านทั้งหมดหรอกนะครับเอาเป็นว่ามีเมสันกรีนวูดหนึ่งคนละกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแมนยูกับอาร์เซนอลนี่มีนักเตะเก่งๆเยอะมากนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าเรื่องราวของอังเดรโอนาน่านะครับซึ่งเป็นผู้รักษาประตูของสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับก็หลังจากที่สโมสรเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจนะครับ เอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตำนานของแมนยูกับยูเวนตุสนะครับแต่เขาเองนี่ก็ไม่ได้เข้าข้างสองทีมนี้นะครับเขาเป็นฝ่ายบริหารของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับมีความคิดเห็นว่า ฟานเดอร์ซาร์นะครับยืนยันชัดเจนนะครับว่าโอนาน่าและก็นักเตะทุกคนในสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจะไม่ถูกลดค่าตัวเหลือครึ่งนึงแน่นอน ราคาเท่าไหร่ต้องราคาเต็มเท่านั้นนะครับก็คือไม่ได้ขายนักเตะกินนะแต่นักเตะมีค่าตัวที่เหมาะสมเป็นของตัวเองนะครับถ้าเป็นค่าตัวที่สูงก็ต้องจ่ายสูงชัดเจนตามนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของฟานเดอร์ซาร์ที่ประกาศให้ทุกทีมที่สนใจนักเตะของอาแจ็กซ์ทราบนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดนะครับวันนี้นะครับโรนัลโดก็บริจาคเงินจำนวนหนึ่งล้านปอนด์นะครับให้กับโรงพยาบาลในโปรตุเกสนะครับสู้กับไวรัสโคโรนานะครับคือจริงๆแล้วโดสามารถให้เงินได้มากกว่านี้นะแต่โดพยายามที่จะยังไงอะ แชร์แชร์ไปหลายๆที่นะครับโรนัลโดเนี่ยรับค่าแรงจากยูเวนตุสครับ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็มีสปอนเซอร์อย่าง Nike อาร์อาร์มานี่นะครับแล้วก็ เค เอฟ ซี อ่าอะไรอีกเนี่ยฮอบัลไลซ์นะครับแล้วก็เสื้อผ้าของ ซี อาร์ เจ็ด รองเท้าชุดชั้นในกางเกงในของโดด้วยนะครับแล้วก็ แล้วก็การถ่ายแบบนะครับนี่คือรายได้ของโดทั้งหมดวันนี้เขาบริจาคเงินหนึ่งล้านปอนด์ช่วย โรงพยาบาลในโปรตุเกสนะครับก็ยอดเยี่ยมตามนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับวันนี้เขาก็โชว์ถ้วยนะครับคือแรดฟอร์ดปัจจุบันนี้อายุยี่สิบสองปีนะครับตอนนี้ก็ฟื้นฟูจากการบาดเจ็บค่อนข้างที่เกือบเต็มร้อยแล้วนะครับวันนี้เขาก็ได้เปิดบ้านให้ดูนะว่าโอ้โหเขาประสบความสำเร็จอะไรบ้างนะครับยี่สิบสองปีนี้มีรายได้ขนาดนี้แล้วก็มีความสำเร็จขนาดนี้เนี่ยอนาคตต่อไปกว่าจะเลิกเล่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยอย่างน้อยอีกสิบปีนะครับก็ตามนี้นะครับเป็นเป็นเราก็เห็นบรรยากาศในบ้านของแรดฟอร์ดก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงค่ำวันนี้นะครับ วันนี้ผมภารกิจเยอะจริงต้องขออภัยนะครับทำข่าวมาดริดเสร็จมาไปข่าวแมนยูต่อเหนื่อยเหมือนกันนะครับ วันนี้ต้องจัดทุกวันนี้จัดคนเดียวนะครับ จริงๆก็จะมีพยายามที่จะสอน นักเรียนบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้ใช้พลังงานสูงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้โปรเจกต์หลายๆอย่างเนี่ยกำลังเข้ามาในชีวิตกำลังเตรียมบ้างอะไรบ้างเพื่อเติบโตกันไปนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังนะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับ สดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับ สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ